วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice น้องจ๋าพี่มาแล้ว นำเสนอโดย นายสมพร พ่อเพียโคตร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจันทบุรีตราด 1. ความเป็นมา ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปัจจุบันสังคมมีการแข่งขันสูง ผู้คนมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ และกระจายออกไปอย่างกว้างขวาง เยาวชนเรียกร้องสิทธิของตนเอง ในขณะเดียวกันก็ละเมิดสิทธิของผู้อื่น เอาตัวเองเป็นใหญ่ คิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตน ขาดความเข้าใจในแก่นแท้ของประชาธิปไตย ขาดความเสียสละ ไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนในสังคม ไม่มีความอดทน ขาดระเบียบวินัย สิ่งเหล่านี้แสดงเห็นถึงความขาดคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ดังนั้น กระบวนการปฏิบัติงานของโครงการน้องจ๋าพี่มาแล้ว จึงเป็นทางเลือกหนึ่งในการแก้ปัญหาข้างต้น เพราะมุ่งเน้นการส่งเสริมเยาวชนให้ดำเนินชีวิตตามหลักประชาธิปไตย นำคุณธรรมและจริยธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน และทำงานร่วมกับคนอื่น เช่น หลักสังคหวัตถุ4 พรหมวิหาร 4 สารานิยธรรม 6 และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. วัตถุประสงค์ จุดประสงค์ของการดำเนินงาน 1. นักเรียนรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยใช้หลักประชาธิปไตย 2. นักเรียนปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ปลูกฝังให้นักเรียนมีความเสียสละ มีน้ำใจ และช่วยเหลือผู้อื่น 4. นักเรียนเป็นตัวอย่างแก่เยาวชนอื่นในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม
5. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับเยาวชนในท้องถิ่น
3. ขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการน้องจ๋าพี่มาแล้ว ใช้กระบวนการดำเนินงานแบบ PDCA 1. P แผน วางแผน ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล กำหนดวัตถุประสงค์เป้าหมายการออกแบบกิจกรรม กำหนดการดำเนินงาน ระยะเวลาในการดำเนินงาน ผู้รับผิดชอบ และงบประมาณที่ใช้ในการจัดกิจกรรม 2. D ดู ปฏิบัติตามแผน จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้นักเรียน ฝึกซ้อมการทำกิจกรรมต่างๆ ประชุมวางแผนทบทวนทำความเข้าใจ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การทำงานจริง ตามแผนที่วางไว้อย่างเป็นลำดับ ได้แก่ ทำกิจกรรมขายของเปิดหมวกหารายได้ เพื่อนำไปใช้จัดกิจกรรมการออกค่ายจิตอาสา เพื่อให้ความรู้ กิจกรรมนันทนาการ บำเพ็ญประโยชน์ มอบทุนและสิ่งของแก่น้องๆ ตามโรงเรียนที่ขาดแคลน 3 4 เช็ค ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน หลังจากทำกิจกรรมเสร็จสิ้น ประเมินความพึงพอใจ และประเมินผลการจัดกิจกรรม 4 A Act ปรับปรุงแก้ไข นำผลการประเมินและข้อเสนอแนะมาปรับปรุงแก้ไข วางแผนจัดกิจกรรมในปีการศึกษาต่อไป 4. ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยใช้หลักประชาธิปไตย ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความเสียสละ มีน้ำใจ และช่วยเหลือผู้อื่น เป็นตัวอย่างแก่เยาวชนอื่นในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม มีความสัมพันธ์ที่ดีในกลุ่มของตนและเยาวชนภายในท้องถิ่น 5. ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนแกนนำชุมนุมน้องจ๋าพี่มาแล้วที่ร่วมมือกันจัดกิจกรรมจนสำเร็จ 2. คณะครูอบรมสั่งสอนเนื้อหาวิชาต่างๆ ให้นักเรียนสามารถนำไปใช้จริงในการจัดกิจกรรมได้ 3. คณะผู้บริหารโรงเรียนศิษยานุสรณ์อนุญาตให้จัดกิจกรรม สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ งบประมาณ และยานพาหนะ 4. ผู้ปกครองเป็นผู้ที่อนุญาตให้นักเรียนร่วมกิจกรรมและให้กำลังใจนักเรียน 5. ชุมชนต่างๆ ตลาดนัด ตลาดเซนทริก ที่อนุญาตให้นักเรียนได้ขายของเล่นดนตรีเปิดหมวก เพื่อระดมทุนหารายได้ในการจัดกิจกรรม 6. โรงเรียนประถมในจังหวัดจันทบุรีที่อนุญาตให้เข้าไปจัดกิจกรรมในโรงเรียนของน้องๆได้ 7. วัดที่อยู่ใกล้โรงเรียนของน้องๆ สามารถให้พาน้องๆไปจัดกิจกรรม การทำบุญ และการทำสาธารณประโยชน์ 6. บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีความกล้าแสดงออก รู้จักการทำงานร่วมกัน โดยใช้หลักประชาธิปไตย มีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ในการร่วมกันแก้ปัญหาต่างๆ อย่างมีเหตุและผล ดำเนินงานโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถประสบความสำเร็จได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ สามารถนำความรู้ที่ได้จากห้องเรียน มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือนักเรียนระดับประถมในจังหวัดที่ขาดแคลน ถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ การจัดกิจกรรมนันทนาการ การระดมทุนมอบเงินและสิ่งของให้กับน้องๆ 7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ โครงการน้องจ๋าพี่มาแล้ว ได้รับการเผยแพร่ทางสื่อต่างๆ เช่น รายการโทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต YouTube Facebook เคยได้รับรางวัลโล่พระราชทานระดับประเทศ 2 ปีซ้อน และเป็นตัวแทนของโรงเรียนในการนำเสนอผลงานต่อคณะศึกษาดูงาน และคณะกรรมการประเมินโรงเรียน